สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านป้าขอนำเสนอนะคะ เมนูน้ำพริกกะปิปลาทูนะคะ อันดับแรกเราจะใส่กระเทียมกับพริกนะคะ โขลกรวมกันนะคะ เราจะโขลกกระเทียมกับพริกให้ละเอียดนะคะ นะคะ เมื่อพริกกับกระเทียมละเอียดดีแล้ว เราก็จะใส่กะปินะคะ เราใช้กะปิอย่างดีนะคะ ก็จะทำให้มีกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะตำกะปิกับพริกกระเทียมเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายสักสองช้อนนะคะ แล้วตำทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำต้มสุกนะคะ ลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำพริกกะปิของเราข้นเกินไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มนะคะ หลังจากนั้นเราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปตักใส่ถ้วยนะคะ หลังจากเราตักน้ำพริกกะปิใส่ถ้วยไว้แล้ว เราก็จะมาบีบมะนาวนะคะ ลงไปค่ะ เราจะใช้มะนาวสักหนึ่งลูกใหญ่นะคะ บีบมะนาวเสร็จเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ พริกกะปิของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปทอดปลาทูนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำร้อน ใส่น้ำมันพืชค่ะ กระทะร้อนแล้วเราก็จะนำปลาทูนะคะ ใส่ลงไปค่ะเราใช้ไฟปานกลางนะคะ ทอดปลาทูนะคะ ปลาทูเราเริ่มได้ที่แล้วเราก็จะกลับด้านนะคะ เราจะทอดปลาทูไว้กินกับน้ำพริกกะปินะคะ โอเคค่ะ ปลาทูเราใกล้จะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวทอดไปอีกสักพักค่ะ ให้เขามีสีสันที่เหลืองขึ้นหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ปลาทูทอดเราก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมจัดใส่จานกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานรับประทานกับน้ำพริกกะปิที่เราทำไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกกะปิกับปลาทูทอดนะคะ อาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ น่าทานไหมคะ ใครที่ชอบเมนูนี้นะคะ ก็ช่วย Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับครัวบ้านป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ